สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมธุรส ฉิมเอียด นักศึกษาชั้น ปวส หนึ่งทับหนึ่ง แผนกการจัดการ LOGISTICS และซัพพลายเชนค่ะ และนางสาวจุฑามาศ เพชรทอง นักศึกษาชั้น ปวส หนึ่งทับหนึ่ง แผนกการจัดการ LOGISTICS และซัพพลายเชนค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะพามาศึกษากระบวนการรับฝากส่งต่อและนำจ่ายที่ทำการไปรษณีย์ท่าทองใหม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าชื่อนางสาววิภาวดีเกิดสมนะคะปฏิบัติการภายในไปรษณีย์ท่าทองใหม่นะคะ ค่ะ ถามนะคะ รูปแบบของกระบวนการรับฝากส่งต่อและนำจ่ายที่ไปรษณีย์มีลักษณะอย่างไรคะ อืมรูปแบบการรับฝากก็จะมีการอ่าแพ็คสิ่งของนะคะ แล้วก็อ่าแพ็คตรงจุดบริการหุ้มห่อนะคะ แล้วก็อ่าแพ็คเสร็จก็นำไปให้พนักงานหน้าเคาน์เตอร์นะคะชั่งน้ำหนักแล้วก็เลือกบริการของเราจะมีบริการ อี เอ็ม เอส ลงทะเบียนพัสดุนะคะ แล้วก็อ่าส่งของต่างประเทศนะคะอ่าสามารถบอกที่อ่าพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยว่าเราจะเลือกรับฝากอ่าแบบไหนนะคะ อ่า ส่วนค่าบริการก็จะอยู่ อ่าตรงบอร์ดตรงนู้นนะคะ จะคิดตามน้ำหนักของ อ่าสิ่งของนะคะ ส่วนการส่งต่อนะคะ ส่งต่อของก็จะเป็นกระบวนการคัดแยกของแต่ละจังหวัดนะคะ แต่ละศูนย์ของไปรษณีย์นะคะ คัดแยกเพื่อที่อ่าจะนำอ่าส่งต่อของไปยังปลายทางค่ะ ถ้าเหมือนกับอ่าอ่ารับฝากเป็น อี เอ็ม เอส ก็ส่งต่อก็ประมาณสองอ่า หนึ่งถึงสองวัน ถ้าเป็นลงทะเบียนก็ประมาณ สี่ถึงห้าวัน ส่วนพัสดุก็จะเป็น ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ส่วนขั้นตอนก็จะมีการอ่าคัดแยก คัดแยกใส่กล่องพลาสติกอย่างหนา แล้วก็ส่งไปยังปลายทางประมาณนั้นนะคะ ส่วนการนำจ่ายก็จะมีการคัดแยกตอนเช้า แล้วก็จะมีพนักงานของแต่ละอ่าเขตจ่ายอ่ารับไป เรียงจ่าหน้า แล้วก็เอาไปนำจ่ายตามบ้านต่างๆค่ะ
แนวทางการพัฒนากระบวนการรับฝากส่ง
ในอนาคต แนวทางการบริการการรับฝากในอนาคตก็จะมีการบริการรับฝากถึงที่บ้านนะคะ ลูกค้า add ไลน์ทางของ Pick Up Service ทางไปรษณีย์จะไปรับฝากถึงที่บ้านลูกค้าเลยค่ะ ส่วนการส่งต่อ ในอนาคตอาจจะมีรับส่งต่อแบบส่งตอนเช้า ตอนเย็นถึง แล้วก็ส่วนการนำจ่ายก็อนาคตก็คือจะนำจ่ายทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะวันวันอาทิตย์ก็นำจ่ายค่ะก็คือการนำจ่ายทุกวันจากปกติก็คือ หยุดวันอาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ค่ะ
คลิปนี้คือขั้นตอนการรับฝาก เพื่อนำสิ่งของมาแพ็คตรงจุดบริการหุ้มห่อ และนำไปให้พนักงานหน้าเคาน์เตอร์ชั่งน้ำหนัก และเลือกบริการมีบริการ อี เอ็ม เอส หนึ่งถึงสอง วัน ลงทะเบียน สี่ถึงห้า วัน พัสดุ ห้าถึงเจ็ด วัน สามารถบอกพนักงานได้ว่าจะเลือกบริการแบบไหน ค่าบริการจะคิดตามน้ำหนักสิ่งของค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการนำจ่ายค่ะ มีการคัดแยกตอนเช้า จะมีพนักงานของแต่ละเขตรับไป และนำจ่ายตามบ้านต่างๆค่ะ ซึ่งพื้นที่ในการรับผิดชอบในการนำจ่ายมีทั้งหมด สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลท่าทองใหม่ ตำบลทุ่งกง และตำบลทุ่งรังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าออฟไลน์และสินค้า โอท็อป ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการชมคลิปสัมภาษณ์ ศึกษากระบวนการรับฝากส่งต่อและนำจ่ายที่ทำการไปรษณีย์ท่าทองใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ